สวัสดีแฟนผีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะในสโมสรที่น่าสนใจนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะฮะ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่มาพูดถึงกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็ม ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองช่องทางเลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับการเตรียมความพร้อมก่อนเกมจากปากของราล์ฟ รังนิกนะครับ หลังจากที่คลิปเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะก็ได้มีการพูดถึงหลายๆเรื่องวิเคราะห์ก่อนเกมไปละบางส่วนนะครับ ความพร้อมของทีมนะครับราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็บอกว่าก็ต้องติดตามสถานการณ์นักเตะ สองถึงสาม รายครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องรอคำวินิจฉัย รอเรื่องของการทดสอบต่างๆนะ จากทีมงานแพทย์ต่างๆนั่นแหละว่านักเตะคนไหนพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะครับเช็คความฟิตนั่นแหละตามปกติ ก็จะมีนักเตะบางรายอ่ะที่ไม่พร้อมจริงครับ อย่างเช่นอารอน วันบิซาก้าอย่างเงี้ยนะครับก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับอย่างที่เราทราบกัน มาติดเนี่ยเป็นหวัดนะ แต่ไม่ได้แบบเป็นโควิดนะครับเพราะว่าตรวจแล้วผลเป็นลบเพราะฉะนั้นมาติดเนี่ยเป็นหวัดเฉยๆนะครับ จริงๆเรื่องของชุดนักเตะเนี่ยมันมีการแยกซ้อมอยู่แล้วนะครับเป็นสองกลุ่ม ก็มีกลุ่มที่เราใช้พบกับคริสตัลพาเลซเป็นชุดหลัก ชุดสำรองเนี่ยก็เราพบกับยังบอยนั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องของความฟิตเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับก็เราจะกลับมาใช้ผู้เล่นชุดเดิมก็คือผู้เล่นหลักในเกมพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ เรื่องของความฟิตไม่ได้มีปัญหานะฮะแต่นักเตะบางรายที่ยังไม่พร้อมจริงเพิ่มเติมเนี่ยก็คือวาราน บ็อกบา คาวานี่แล้วก็อองตรีมาเซียวนะครับอืม นี่คือความพร้อมจากปากของราล์ฟ รังนิกนะครับ จริงๆรายชื่อออกมาเนี่ยจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการ confirm นะว่ามีฟิลโจนไปด้วยนะครับแล้วก็อีลองกานะฟิลโจนก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในเกมนัดดังกล่าวนะครับ ส่วนเจ้าหนูแอนโทนีอีลองกาเนี่ยคือหลังๆเนี่ยเริ่มได้เห็นบ่อยครั้งมีชื่อติดทัพบ่อยครั้งนะฮะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของตัวหลักมีอาการบาดเจ็บด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยว่ากันว่า ทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยชอบเป็นพิเศษนะครับก็เลยมีการหนีบไปบ่อยครั้งมีการดันขึ้นมาฝึกซ้อมบ่อยครั้งนะครับเห็นแววอ่ะพูดง่ายเห็นแววกับแอนโทนีอีลองกานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ราล์ฟ รังนิก confirm นะครับเดวิด เดเคอาจะเป็นมือหนึ่งนะหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ ก่อนที่ราล์ฟ รังนิกจะมาหรือว่าก่อนหน้านั้นอีกนะครับมีการตั้งคำถามด้วยหมดนะครับว่า เอ่อทางเดวิด เดเคอากับดิโน่เนี่ยใครจะเป็นมือหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยเป็นยุคของราล์ฟ รังนิกนะครับ ราล์ฟ รังนิกอ่ะ confirm เลยครับว่า เดเคอา เนี่ยเรามีผู้รักษาประตูระดับ top ในฐานะมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ เดเคอา นี่แหละแต่ในขณะเดียวกันตัวเลือกเนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันครับที่เป็นผู้รักษาประตูชั้นดีนะ สามถึงสี่ รายหรือว่าห้ารายครับเพราะฉะนั้นมารอดูกันครับว่าสถานการณ์จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมการย้ายทีมไหมในช่วงตลาดช่วงหน้าหนาวนี้นะครับอาจจะมีนักเตะย้ายทีมไปสัก หนึ่งถึงสอง คนนะครับอาจจะเป็นผู้รักษาประตูก็ได้นะซึ่งเราก็อาจจะคาดการณ์กันได้ว่าอาจจะเป็นดีโน่ไหมที่กำลังมีข่าวการย้ายทีมพอดีนะครับนักเตะบางรายนะครับในตำแหน่งแนวรับแนวรุกอย่างเงี้ยนะครับกองกลางอย่างเงี้ยก็มีข่าวย้ายทีมเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยมีโปรแกรมหนักอยู่นะ ในช่วงหลังจากนี้นะครับเรายังมีถ้วย เอฟ เอ คัพยังมีแชมเปี้ยนลีกยังมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะฉะนั้นโปรแกรมมันอัดแน่นมาก แล้วก็ถ้าเราดูขุมกำลังเนี่ยเราก็ต้องใช้หรือว่า rotation ให้มันเหมาะเจาะที่สุดอะนะครับหรือว่าเขาก็อยากให้ลงเล่นทั้งหมดอะแต่ว่า ก็เข้าใจกันดีนะครับว่านักเตะบางรายเนี่ยก็อาจจะมองว่าไม่ค่อยสม่ำเสมออาจจะต้องย้ายกันไปซึ่งราล์ฟ รังนิกเขาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาก็อยากให้ลงเล่นเหมือนกัน ถ้าคุณหาพื้นที่ไม่ได้คุณก็ไปยืมตัวไปก่อนนะไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งผู้รักษาประตูหรือว่านักเตะธรรมดานี่แหละนะ แต่ก็ ถ้าอยู่ก็ดีนะเพราะว่าโปรแกรมมันก็แน่นอย่างที่เขาบอกกันนั่นแหละนะก็นี่คือสิ่งที่ทางราล์ฟ รังนิกบอกนะครับว่าก็อาจจะมีนักเตะย้ายออกไปนั่นแหละนะโดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็อาจจะมีการยืมตัวกัน นะครับแต่ว่าตำแหน่งตัวจริงก็เป็นเดวิด เดเคอานะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นกระแสของปอป็อกบานะครับที่วันนี้มีการพูดถึงค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับอนาคตของแข้งรายนี้นะครับ ซึ่งจริงๆราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาได้มีการโทรศัพท์เนี่ยไปหาปอป็อกบาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ป็อกบาเนี่ย เรียกความฟิตอยู่ที่ดูไบนะครับแล้วก็คาดว่าจะกลับมาแล้วนะฮะใกล้ที่จะกลับมาแล้วแล้วก็ได้มีการพูดคุยราวๆสิบถึงสิบห้านาทีซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีอาการที่ดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แบบฟิตแบบเต็มร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาราวๆสักสองสัปดาห์ครับเพื่อกลับมาลงสนามได้อีกครั้งนะครับต้องใช้เวลาเรียกความฟิตกลับมาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะก็นี่คือเรื่องของความฟิตนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าโยงไปในเรื่องของอนาคตเนี่ย ราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็บอกว่าแกพูดแบบภาพรวมแล้วกันแกบอกว่าผมเนี่ย จะไม่พูดครับว่าเขาเนี่ยไม่คู่ควรกับการรั้งตัวเอาไว้ครับแต่นักเตะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยากอยู่กับสโมสรแล้วก็เล่นเพื่อสโมสรนะครับ ถ้าเกิดนักเตะเนี่ยไม่อยากลงเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนยูแม้ในระยะยาวแล้วก็ตามเนี่ยผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเลยนะครับที่จะโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจนะครับ นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่มีการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมผมไม่คิดว่าใครในสโมสรจะพยายามโน้มน้าวให้นักเตะอยู่ต่อ ซึ่งเราเนี่ยรอให้เขากลับมาแล้วก็ฟิตสมบูรณ์อีกครั้งซ้อมกันแบบเต็มที่อีกครั้งจากนั้นเนี่ยเราก็มารอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะฮะ ก็ประโยคเปิดเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าคือถ้าเกิดนักเตะไม่มีใจอ่ะคุณ จะย้ายก็ย้ายได้อ่ะผมไม่ได้รั้งอ่ะนะในยุคของเขานะครับนะในยุคของเขานะเพราะฉะนั้นนักเตะไหนบ้างล่ะที่มีข่าวย้ายนะครับอย่างเช่นอองโตนี่มาร์เซียลนะครับ จากคลิปเมื่อเช้าเนี่ยเอเย่น confirm นะครับว่าจะมีการพูดคุยให้นักเตะย้ายทีมถ้าเกิดแบบไม่อยากอยู่ก็สามารถไปได้ อย่างที่ลาบอกกันแล้วฮะก็คือมีโอกาสย้ายหมดแล้วครับถ้านักเตะไม่อยากอยู่แล้วก็ตามสบายนะครับไม่ได้ง้ออะไรมากมายอยู่แล้วนะครับป็อกบาที่มีปัญหามาโดยตลอดเรื่องของอนาคตไม่ชัดเจนนะก็สามารถย้ายได้ในเรื่องนี้ราฟ รังนิก confirm นี่แหละคือสิ่งที่ผมพูดใน United Room นะครับแบบไลฟ์สดกับเพื่อนผมเนี่ยแล้วก็ทุกคนได้เข้ามารับฟังเนี่ยก็ผมจะมีการพูดถึงเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของราฟ รังนิกด้วยว่าแกเป็นคนพูดแบบตรงๆเลยนะ ใครที่จะย้ายใครที่จะอยู่ สภาพทีมเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรแกพูดตรงๆเลยครับพูดได้ก็พูดนะฮะนะไม่ต้องแบบอ้อมค้อมไม่ต้องแบบไปคิดเยอะนะครับจะได้ไม่ต้องมาตอบแล้วตอบอีกนะครับอืม แล้วก็ทีนี้มันก็โยงไปที่เมโนไดโอราทันทีครับเมโนไดโอราเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตวันครับก็มีการพูดถึงอนาคตของป็อกบาอยู่แล้วนะครับพูดเนี่ยก็พูดในเชิงที่มีโอกาสย้ายแน่นอนครับ เมโนไดโอราเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ว่าเราเนี่ยมีข้อเสนอมากมายสำหรับป็อกบาครับ รวมถึงข้อเสนอเรื่องของการต่อสัญญาจากแมนยูด้วย เราเนี่ยจะรอดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขานะฮะก็นี่คือสิ่งที่เจ้าตัวอัปเดตออกมานะครับส่วนเรื่องของอนาคตป็อกบามีโอกาสย้ายไปทีมไหนก็เดิมๆครับหลักๆมีสามทีมยูเวนตุสเรอัล มาดริดเปเชนะครับอืม ก็รอดูกันต่อไปนะครับ นอกจากนี้ครับเชื่อมโยงไปที่เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์กันหน่อยแล้วกันนะครับก็มิโนเรราก็มีการ กัดแมนยูเล็กๆน้อยๆเบาๆนะครับมีการเหน็บแนมเล็กๆน้อยๆสำหรับแมนยูเนาะซึ่งมิโนเรราเนี่ยก็มีการตอบเกี่ยวกับอนาคตของฮาแลนด์นะครับว่า จริงๆเนี่ยมันก็มีบาเยิร์นมีเรอัล มาดริดมีบาร์ซ่ามีซิตี้ ที่ชื่อเหล่านี้คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่เขาสามารถหรือว่าฮาแลนด์เนี่ยสามารถย้ายไปอยู่ด้วยได้นะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้ได้แชมป์ถึงห้าครั้งซึ่งมากกว่าแมนยูเสียอีกนะครับ ตอนที่เขาย้ายมาอยู่ที่ดอร์ทมุนด์เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าการย้ายทีมครั้งต่อไปเนี่ยต้องมาถึงอย่างแน่นอนนะครับ ก็มีการแบบกัดแมนยูนะซึ่งแน่นอนครับว่าการซื้อฮาแลนด์เนี่ยถ้าเกิดแมนยูอยากได้จริงๆก็ต้องผ่านไดโอรานี่แหละก็นี่นะครับทำให้แฟนผีเสียงแตกนะครับอยากได้นักเตะแต่ว่าเอเย่นเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะนะครับมันมาแล้วมันปวดนะก็ทำใจหน่อยแล้วกันในเรื่องนี้นะครับรอติดตามกันนะก็มีการกัดแมนยูเล็กๆน้อยๆตามภาษาของมิโนไดโอรานะครับอ่ะเรื่องราวต่อมานะครับก็มีรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ยได้มีการเปิดเผยกันออกมานะครับว่าราฟ รังนิกเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารของแมนยูในตอนที่ ก่อนที่เขาจะรับงานกับแมนยูนะก็มีการให้สัมภาษณ์กันนั่นแหละมีการสัมภาษณ์นั่งสนทนากันก่อนที่จะรับงานนั่นแหละว่าเอ่อนักเตะชุดเนี่ยเป็นอย่างไรราฟ รังนิกก็บอกไปตรงๆนะครับแล้วก็บอกว่าขุมกำลังชุดเนี่ย ขาดผู้เล่นแดนกลางที่มีคุณภาพนะครับ เราได้ทราบกันดีนะครับว่าราฟ รังนิกเนี่ยก็ได้มีการแนะนำให้แมนยูเนี่ยไปเล็งในรายของอามาดูไฮดาร่ากองกลางตัวเก่งของเอเบไลซิกมา แล้วก็มีอีกหนึ่งรายก็คือจูดเบลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์นะครับ รวมทั้งคาวินฟิลิปนะครับเควินฟิลิปของลีดยูไนเต็ดก็สามารถช่วยแก้จุดอ่อนนั้นได้สามคนนี้ครับที่ราฟ รังนิกเสนอมานะ รวมทั้งยังมีรายชื่อหัวหอกตัวเก่งของดอร์ทมุนด์อย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ด้วยนะครับที่ ราฟ รังนิกมีการเสนอให้รวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณสี่รายได้จูดนะครับไฮดาร่านะฟิลิปแล้วก็ฮาแลนด์นะครับแต่ว่า เรื่องของการที่จะให้สนับสนุนซื้อตัวเลยในช่วงมกราคมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากบอร์ดเนี่ยสนับสนุนราฟ รังนิกการทำงานเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าช่วงมกราคมจะไปซื้อนักเตะเหล่านี้บางรายเนี่ยมันยาก ไฮดาร่าเนี่ยอ่ะโอเคค่าฉีกสัญญามันพอได้อยู่สามสิบสามล้านปอนด์แต่เบลลิงแฮมคาเวนฟิลิปนะครับฮาแลนด์เนี่ยมันสูงมากครับมันน่าจะเลยประมาณหกสิบล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยมองว่าผมหนุนคุณนะแต่ว่ามกราคมพอก่อนเพราะว่ามัน ราคามันสูงเกินไปนะครับแล้วก็เพิ่งช็อปครั้งใหญ่มาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งเบลลิงแฮมเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปเราทราบกันดีนะครับฮาดาร่าก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ เอ่อเคยร่วมงานกับราฟ รังนิกมาก็คือรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับราคาไม่แรงนะฮะน่าสนใจฟิลิปมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็อาจจะไม่ได้เลือกย้ายในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับส่วนฮาแลนด์ตัดไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฮาแลนด์มีการเคาะราคาออกมาจากดอร์ทมุนด์โดยตรงเนี่ยราคาสูงแน่นอนต้องรอในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับ แล้วก็ราฟ รังนิกเนี่ยก็ยังได้มีการ เสนอนะครับเรื่องของแผนการการนำทีมมาละก่อนที่เขาจะรับงานเนี่ยก็คือนโยบายที่มันคลิกกับแมนยูก็คือเขาเนี่ยมีเรื่องของการที่จะโฟกัสการพัฒนาหรือว่ามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมดาวรุ่งจาก Academy ก็เลยได้มาเป็นตัวเลือกของแมนยูนั่นเองณปัจจุบันนะครับจริงๆตอนเนี้ยเขาก็เลือกใช้เฟสกับแม็กโทมินีนะแล้วก็ได้มีการลองใช้ในเกมพบกับพาเลซก็พอใจพอสมควรถูกไหมครับ เอาเป็นว่ารอติดตามกันนะครับนี่คือรายงานออกมาเป็นข่าว gossip นะว่าก่อนที่ราฟ รังนิกเนี่ยจะมารับงานแบบเต็มตัวหรือว่ามีการให้สัมภาษณ์กับแมนยูเนี่ยนะ มีการพูดคุยกับแมนยูก่อนรับงานเนี่ยก็มีการเสนอไปแล้วนะครับก็อยู่ที่บอร์ดของแมนยูจะรับฟังหรือเปล่าจะทำตามหรือเปล่านะครับ ส่วนข่าว gossip อื่นๆนะครับก็คือเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง เอ่อตอนนี้รายงานกันออกมานะครับว่าเอเวอร์ตันมีทีท่าว่าล้มเลิกความตั้งใจที่จะเซ็นสัญญาดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะฮะจริงๆเนี่ยทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของเอเวอร์ตันมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ครับแล้วก็เคยเกือบได้ย้ายไปเอเวอร์ตันแล้วนะครับแต่ว่าแมนยูมาเบรกไว้ก่อนนะก็ดิวล่มกันไปแล้วก็มีข่าวออกมาแบบเรื่อยๆเนาะตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าเอเวอร์ตันจะดำเนินการอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว อาจจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับว่าณปัจจุบันเนี่ยโค้ชมันเปลี่ยนไปนะครับราล์ฟ รังนิกมาก็มีการคาดหวังว่า ดอนนี่จะได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเอเวอร์ตันมีการเปลี่ยนแปลง director นะครับมีการไล่มาเซลแบรนด์นะครับซึ่งเป็นคนต้นคิดว่าเอาดอนนี่ฟานเดอร์เบกเข้ามาเสริมทีมให้ได้เนี่ยก็คือออกไปแล้วเรียบร้อยทำให้เรื่องของการย้ายครั้งเนี้ยก็น่าจะตัดไปก่อนนะครับในช่วงมกรา บางทีอาจจะไม่ใช่เอเวอร์ตันนะครับบางทีอาจจะเป็นทีมอื่นก็ได้หรือดอนนี่ฟานเดอร์เบกอาจจะไม่ได้ย้ายเลยก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เชื่อมโยงมาที่ข่าว gossip ของมาคารัสฟอร์ดนะครับมีรายงานข่าว gossip ออกมาเป็นข่าว gossip จ๋าเลยนะเขาบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับกำลังให้ความสนใจยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาคารัสฟอร์ดนะครับ แนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพนะครับนะก็อาจจะต้องรอในช่วงซัมเมอร์ไหมนะครับเพราะว่าช่วงมกราเนี่ยว่ากันว่าทางบาร์ซ่าก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินอยู่นะครับ แต่ถ้ารอหลังจากจบซีซั่นมันก็เป็นเรื่องยากอยู่ เหมือนอย่างเช่นเคยแล้วแหละเพราะว่าเอ่อเรื่องของค่าตัวครับแรดฟอร์ดก็ไม่น่าจะถูกๆแน่นอนนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยที่มีมหาศาลด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าแรดฟอร์ดจะเคยมีข่าวกับบาร์ซ่ามาบ่อยครั้งไม่ใช่ครั้งแรกเลยครับมีข่าวมาบ่อยครั้งแล้วแต่ก็เชื่อกันว่าแมนยูก็ไม่น่าปล่อยอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าก็เป็นนักเตะที่ปั้นขึ้นมาด้วยนะครับการปล่อยเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะครับเว้นเสียว่าแรดฟอร์ดอยากย้ายเองอะไรประมาณนั้นเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดนักเตะไม่มีอาการอะไรก็ไม่น่าจะย้ายนะครับอืมก็ยังถือว่าเป็นตัวหลักของแมนยูอยู่นะครับถ้าเกิดแบบฟิตแบบเต็มร้อยจริงๆเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็แบบยังดูแบบไม่ค่อยฟิตอะเนาะแล้วก็เรื่องราวปิดท้ายกันครับก็เป็นเรื่องราวของเอมานูเอลเดนิสนะฮะกองหน้าของทางวัตฟอร์ดนะครับซึ่งมาเชื่อมโยงอะไรกับแมนยูนะครับล่าสุดเนี่ยเอเย่นของเดนิสเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ตลาดรอบที่แล้วนะครับ เดนิสเนี่ยได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงนะครับมีการติดต่อกันแล้วนะครับแต่ว่าคลับบรูซเนี่ยตั้งค่าตัวสูงจนเกินไปประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ทั้งทั้งที่สโมสรอื่นๆเนี่ยที่ให้ความสนใจดังกล่าวเนี่ยนะครับพร้อมจ่ายเพียงแค่ สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย ทางคลับบรูซก็ได้เพียงแค่ สามจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับเพราะว่าสัญญาของเดนิสเนี่ยกำลังจะหมดลงนั่นเองนะครับก็เลยได้ย้ายมาวัตฟอร์ดนั่นแหละราคาถูกเลยนะฮะ ยี่สิบห้า ล้านมันสูงเกินไป สิบห้า ล้านก็ถือว่าโอเคนะครับก็เข้าใจอยู่ว่าคลับบรูซอยากได้เยอะแต่สุดท้ายมันไม่ได้อะไรเลยมันได้มันได้น้อยลงด้วยนะไม่ถึงสิบล้านปอนด์ไม่ถึงห้าล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำนะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับทำให้นักเตะเนี่ยไม่ happy ด้วยนะในตอนนั้นนะครับทำให้นักเตะไม่ happy มากๆเลยครับทั้งที่ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมดังๆในอังกฤษนะครับแต่ว่าไม่ได้ย้ายไปก็มาวัตฟอร์ดแทนนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดถึงกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ